สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ กับเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะทีเดียว กรณีหนุ่มไรเดอร์ที่ไปออกรายการทีวี เล่าเรื่องคดีความของตัวเอง จนมีคำถามตามมาเยอะเลย เกี่ยวกับกระบวนการของศาลนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ทำให้หลายคนสนใจว่า เอ๊ะ ข้อเท็จจริงในฝั่งของศาลจริง ๆ เป็นยังไง ซึ่งเราก็มีข้อมูลสำคัญเลยนะคะ คือเอกสารข่าวที่โฆษกศาลยุติธรรมเพิ่งเผยแพร่เลย ลงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เองค่ะ สดๆ ร้อนๆ ก็จะให้รายละเอียดลำดับเหตุการณ์ตามบันทึกของศาลเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นวันนี้เรามาลองแกะรอยข้อมูลจากเอกสารนี้กัน เพื่อทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ ตามที่ศาลชี้แจงมาในเคสของหนุ่มไรเดอร์ท่านนี้ แล้วก็อาจจะขยายไปดูภาพรวมเรื่องสิทธิการประกันตัวด้วย ว่าในระบบยุติธรรมไทยเราจริง ๆ มีหลักการมีทางเลือกอะไรบ้าง
ค่ะ เป้าหมายก็คือเรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันให้ชัดๆ ตามไทม์ไลน์ที่ศาลให้ข้อมูลมา แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องเอ่อกลไกสิทธิการประกันตัว ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมอาญาเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่า จากเอกสารข่าวเนี่ยจุดเริ่มต้นในชั้นศาลคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบแปด ใช่ไหมครับ ที่พนักงานอัยการจังหวัดเชียงรายยื่นฟ้องคดีอาญา
ใช่ค่ะ เป็นคดีอาญาหมายเลขดำ อ เก้าหกสอง สองห้าหกแปด ของศาลจังหวัดเชียงราย
หมายเลขดำ
ค่ะ คำว่าหมายเลขดำก็คือคดีที่ศาลเพิ่งรับฟ้องไว้นะคะ ยังอยู่ระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้น ยังไม่มีคำพิพากษาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
คดีนี้มีจำเลยสองคนนะคะ คือนายวจำเลยที่หนึ่งกับนายพอก็คือหนุ่มไรเดอร์ที่เราพูดถึงกัน เป็นจำเลยที่สองค่ะ
ครับ แล้วข้อหาล่ะครับ เห็นว่าหนักเหมือนกัน
ตามเอกสารข่าวระบุข้อหาคือร่วมกันปลอมเอกสารราชการ ร่วมกันใช้เอกสารราชการปลอม แล้วก็รับของโจรค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อหาที่ค่อนข้างเอ่อจริงจังนะคะ
ครับ พออัยการยื่นฟ้องก็คือนำตัวจำเลยทั้งสองมาส่งศาลเลยวันเดียวกัน
ใช่ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเลย พอมาถึงศาลขั้นตอนแรกที่สำคัญเลยศาลก็จะสอบถามเรื่องทนายความก่อน
เพื่อให้แน่ใจว่ามีทนาย
ใช่ค่ะ ให้แน่ใจว่าจำเลยจะได้รับสิทธิในการต่อสู้คดีเต็มที่ ซึ่งจำเลยที่หนึ่งนายวก็แจ้งศาลว่าจะหาทนายเองค่ะ
อืม และทางหนุ่มไรเดอร์หรือนายพอล่ะครับ
ส่วนนายพอจำเลยที่สองเนี่ยแจ้งว่าต้องการทนายความ แล้วก็ขอให้ศาลตั้งทนายความให้ ซึ่งอันนี้เป็นสิทธิตามกฎหมายเลยนะคะ
ครับ ศาลก็จัดการให้
ศาลก็ดำเนินการให้ทันทีค่ะ มีหนังสือขอแรงทนายความ หรือที่เรียกว่าทนายขอแรงส่งไป แล้วก็นัดครั้งต่อไปวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน เพื่อสอบคำให้การ แล้วก็ดำเนินการเรื่องคุ้มครองสิทธิต่างๆ ออกไปค่ะ
แสดงว่าเรื่องสิทธิพื้นฐานเรื่องทนายศาลจัดการให้เลยในวันแรกตามที่นายพอร้องขอ
เป็นไปตามนั้นเลยค่ะ อันนี้คือขั้นตอนปกติเลยเพื่อคุ้มครองสิทธิจำเลย
โอเคครับ พอเคลียร์เรื่องทนายเบื้องต้นไปแล้ว ประเด็นที่ทุกคนจับตามองก็คือเรื่องการประกันตัวนี่แหละ ในวันนั้น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมศาลก็มีคำสั่งให้หมายขังจำเลยทั้งสองไว้ก่อน ตามขั้นตอนปกติ เว้นแต่จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่ข้อมูลจากศาลน่าสนใจมาก เพราะในวันเดียวกันนั้นเลยนะคะ ยี่สิบเจ็ด ตุลาหลังจากศาลมีคำสั่งหมายขังแล้วเนี่ย จำเลยที่หนึ่งคือนายวอได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือขอประกันตัวเข้ามาค่ะ
อ้าว จำเลยที่หนึ่งยื่นขอประกันตัวเลย แล้วเขาใช้หลักทรัพย์อะไรครับ
ค่ะ เขายื่นคำร้องพร้อมกับวางหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าหมื่น บาทค่ะ ศาลท่านก็พิจารณาคำร้องแล้วก็หลักทรัพย์แล้วก็มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนาย วอไปในวันนั้นเลย คือ ยี่สิบเจ็ด ตุลา
โอ้โห เร็วมาก หมายความว่าจำเลยที่หนึ่งได้ประกันตัวออกไปตั้งแต่วันแรกเลย แต่คำถามสำคัญคือ แล้วนายพอหนุ่มไรเดอร์ล่ะครับ วันนั้นเกิดอะไรกับเขา
นี่แหละค่ะ ประเด็นหลักที่เอกสารข่าวของโฆษกศาลชี้แจงแบบชัดเจนมากๆ บอกว่าในวันเดียวกันนั้น ยี่สิบเจ็ด ตุลานายพอจำเลยที่สองเนี่ยไม่ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวต่อศาลค่ะ
ฮะ ไม่ได้ยื่นคำร้องเลยเหรอครับ อันนี้เอ่อค่อนข้างต่างจากที่หลายคนอาจจะเข้าใจจากข่าวเลยนะ หมายความว่าไงครับ คือไม่ได้ยื่นเลยหรือว่ายื่นแล้วได้
เอกสารใช้คำว่าไม่ปรากฏว่าจำเลยที่สองได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างใด ก็คือไม่มีคำร้องเข้ามาในระบบของศาลเลยค่ะในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นการขอประกันโดยใช้หลักทรัพย์ หรือและอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ คือไม่ปรากฏว่านายพอได้ยื่นคำร้องขอติด อี เอ็ม ด้วย
อ้าว ไม่ได้ยื่นขอติด อี เอ็ม ด้วย ทั้งๆที่เหมือนจะมีข่าวว่าศาลมี อี เอ็ม พร้อม
ใช่ค่ะ เอกสารระบุเลยว่าศาลแจ้งว่ามีอุปกรณ์ อี เอ็ม เพียงพอและพร้อมติดตั้งให้ได้ทันที หากมีการยื่นคำร้องเข้ามานะคะ ตรงนี้เหมือนเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มว่าโอเค แม้จะมีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากเงินสด ศาลก็พร้อมนะ แต่ต้องมีการยื่นคำร้องเข้ามาเป็นอันดับแรกค่ะ
โหอันนี้เป็นรายละเอียดที่สำคัญมากจริงๆนะครับ สรุปคือ ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ศาลไม่ได้ปฏิเสธคำร้องขอประกันตัวของนายพอ เพราะว่ามันไม่มีคำร้องจากนายพอเข้ามาให้ศาลพิจารณาเลยตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นแบบใช้เงิน หรือแบบขอติด อี เอ็ม ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ตามข้อมูลที่โฆษกศาลให้มาก็เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องค่ะ คือไม่มีคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวจากจำเลยที่สองในวันนั้นเลย ศาลก็เลยยังไม่มีประเด็นที่จะต้องพิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตของนายพอในวันแรกค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ นี่คือข้อเท็จจริงตามบันทึกของศาล งั้นวันแรก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคาก็คือ มีแค่จำเลยที่หนึ่งที่ยื่นขอประกันแล้วก็ได้ออกไป ส่วนนายพอยังไม่ได้ยื่นคำร้องอะไรเรื่องขอปล่อยตัว ก็เลยยังคงถูกคุมตัวตามหมายขังไปก่อน
ลำดับเหตุการณ์ตามเอกสารเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วเรื่องมันต่อไปยังไงครับนายพอได้รับการปล่อยตัวเมื่อไหร่ แล้วก็ด้วยวิธีไหน
ถัดมาอีก สอง วันค่ะ คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงบ่ายๆค่ะ ประมาณบ่ายสองกว่าๆ
สิบสี่จุดสองหนึ่ง เนาะ
มีคนมายื่นเรื่องให้
ใช่ครับ คราวนี้มีผู้มายื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนายพอ คือบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน เขายื่นเป็นประกันภัยอิสรภาพ หรือที่เรียกว่ากรมธรรม์ประกันอิสรภาพมาแทนนะนะครับ วงเงิน ห้าหมื่น บาท เท่ากันกับที่จำเลยที่ หนึ่ง ใช้ไป
ทำได้ตามกฎหมายนะคะ พอมีคนมายื่นคำร้องพร้อมหลักประกัน ซึ่งในที่นี้คือกรมธรรม์ประกันภัยศาลก็พิจารณาตามขั้นตอนค่ะ
แล้วผลเป็นยังไงครับ อนุญาตไหม
ศาลพิจารณาแล้วก็มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายพอตามคำร้องค่ะ แล้วก็ออกหมายปล่อยตัวนายพอในวันนั้นเลย วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
สรุปคือหนุ่มไรเดอร์หรือนายพอก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราววันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หลังจากถูกคุมตัวอยู่ สอง วัน นับจากวันแรกที่ส่งศาล ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม โดยมีบริษัทประกันภัยมาช่วยเรื่องหลักประกัน
ถูกต้องค่ะ นั่นคือไทม์ไลน์ที่ศาลชี้แจงมาทำให้เห็นภาพชัดเจนว่ากระบวนการมันเป็นไปทีละขั้นตอนจริง ๆ ค่ะ
การไล่เลียงเหตุการณ์แบบนี้เอ่อทำให้เข้าใจบริบทคดีนี้มากขึ้นเยอะเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าโฆษกศาลไม่ได้แค่ชี้แจงข้อเท็จจริงในคดีนี้อย่างเดียว ยังถือโอกาสพูดถึงภาพใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ เรื่องนโยบายการประกันตัวของศาลยุติธรรมโดยรวม
ใช่เลยค่ะ เป็นการสื่อสารสองระดับเลย คือชี้แจงข้อเท็จจริงเฉพาะคดีนี้ แล้วก็ยืนยันถึงนโยบายภาพรวมที่ศาลยุติธรรมให้ความสำคัญมาตลอด คือเรื่องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชน โดยเฉพาะสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดี
ครับ มีอะไรในนโยบายนี้ที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ ที่คนทั่วไปอาจจะยังไม่ค่อยรู้
จุดที่น่าสนใจและมีการเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะ คือศาลยุติธรรมทั่วประเทศเนี่ยเปิดทำการเพื่อรับและพิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวทุกวัน ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์
ทุกวันจริงๆเลยครับ อันนี้ถือว่าโอ้โห น่าทึ่งมากนะ แสดงว่าเขาจริงจังกับเรื่องนี้มาก ไม่ให้การเข้าถึงสิทธิ์ต้องสะดุดเพราะวันหยุด
ค่ะ เป็นความพยายามอย่างมากที่จะอำนวยความสะดวกนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้น นโยบายนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเวลาทำการ แต่หัวใจหลักคือการส่งเสริมให้ใช้มาตรการทางเลือกอื่น ๆ แทนการเรียกหลักประกัน
มาตรการทางเลือกที่ว่ามีอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
หลัก ๆ ที่พูดถึงบ่อย ๆ แล้วศาลก็พยายามผลักดันนะคะ คือ หนึ่ง การตั้งผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยตัวชั่วคราว อาจจะเป็นญาติหรือคนที่น่าเชื่อถือ ที่ศาลเห็นว่าโอเค ดูแลให้จำเลยทำตามเงื่อนไขได้ กับ สอง การใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวหรือ อี เอ็ม อย่างที่เราคุยกันไป ซึ่งอันนี้ก็ช่วยให้ศาลติดตามตัวได้โดยไม่ต้องใช้เงินค้ำประกันค่ะ
อ๋ ฟังดูแล้วเป้าหมายคือพยายามลดการคุมขังคนที่ไม่จำเป็นต้องขังระหว่างรอพิจารณาคดีให้มากที่สุด แล้วก็ทำให้โอกาสในการออกมาสู้คดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเงินหรือไม่มีเงินอย่างเดียว
ตรงประเด็นเลยค่ะ นี่คือการทำให้หลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ มีผลในทางปฏิบัติมากขึ้น เพราะการถูกขังระหว่างพิจารณาคดี มันกระทบชีวิตกระทบงาน ครอบครัว แล้วก็กระทบโอกาสในการเตรียมคดีมากๆเลยนะคะ การมีมาตรการทางเลือกพวกนี้ก็เป็นการสร้างสมดุล ระหว่างการป้องกันการหลบหนี กับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของจำเลยที่ยังไม่ถูกตัดสินว่าผิดค่ะ
ถ้ามองในภาพใหญ่ มันคือความพยายามลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงความยุติธรรม ที่อาจจะเกิดจากฐานะทางเศรษฐกิจ
ใช่เลยค่ะ เพราะในอดีตถ้าไม่มีเงินไม่มีหลักทรัพย์มาวาง ก็แทบไม่มีทางเลือกอื่นเลย ต้องถูกขังไปก่อน แต่นโยบายปัจจุบันพยายามเปิดช่องทางให้มากขึ้น ให้ศาลมีเครื่องมือหลากหลายในการพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราว โดยดูปัจจัยอื่น ๆ ประกอบด้วย เช่น ความเสี่ยงหลบหนี พฤติการคดี ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว
สรุปก็คือ ถึงแม้ผู้ต้องหาจำเลยจะไม่มีเงินหรือหาหลักทรัพย์ไม่ได้ ก็ไม่ได้แปลว่าหมดหนทาง ยังสามารถยื่นคำร้องต่อศาลได้ ขอใช้มาตรการอื่นแทน เช่น ขอให้มีคนมากำกับดูแล หรือขอติด อี เอ็ม ซึ่งศาลก็จะพิจารณาเป็นกรณีกรณีไป
เป็นข้อมูลที่สำคัญมากค่ะ และเป็นสิทธิที่ทุกคนควรจะทราบไว้ว่าระบบเรามีทางเลือกเหล่านี้อยู่
เอาละครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ก็พอจะสรุปภาพรวมได้นะครับ ว่าการชี้แจงของศาลครั้งนี้ ก็ให้ข้อเท็จจริงตามลำดับเวลาในคดีหนุ่มไรเดอร์ ทั้งเรื่องข้อหา การจัดการเรื่องทนาย การประกันตัวของจำเลยที่ หนึ่ง และที่สำคัญคือ การที่ตัวหนุ่มไรเดอร์จำเลยที่สองเนี่ยไม่ได้ยื่นขอประกันตัวในวันแรก แต่มาได้ประกันตัวในอีก สอง วันต่อมา โดยบริษัทประกันภัย
ค่ะ ซึ่งการชี้แจงนี้ก็สอดคล้องไปกับการยืนยัน นโยบายภาพรวมของศาลที่ต้องการให้การเข้าถึงสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราว หรือการประกันตัวเป็นไปได้ง่ายขึ้น มีช่องทางหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหลักทรัพย์ ผู้กำกับดูแลหรือ อี เอ็ม แล้วก็พร้อมให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุด
และต้องย้ำอีกครั้งว่า นี่คือการให้ข้อมูลข้อเท็จจริงตามบันทึก ตามกระบวนการของศาลในคดีเฉพาะนี้นะครับ ไม่ได้ไปตัดสินว่าใครถูกใครผิดในเนื้อหาคดี
ประเด็นนั้นถูกต้องเลยค่ะ เป็นการให้ข้อมูลเพื่อให้เข้าใจกระบวนการที่เกิดขึ้น แต่เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราเอ่อขบคิดต่อเหมือนกันนะคะ
น่าสนใจครับคำถามว่าอะไรครับ
ก็ในเมื่อศาลมีนโยบายที่ดี มีมาตรการทางเลือกหลากหลาย ทั้งผู้กำกับดูแล ทั้ง อี เอ็ม เพื่อลดการพึ่งพิงหลักทรัพย์อย่างเดียว คำถามที่ตามมาคือมาตรการทางเลือกเหล่านี้ ถูกสื่อสารแล้วก็ทำให้เข้าถึงได้จริงในทางปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะกับจำเลยที่อาจจะไม่ได้มีความรู้กฎหมายมากนัก หรืออาจจะขาดทรัพยากรในการหาข้อมูลหรือขอความช่วยเหลือ พวกเขาจะทราบถึงสิทธิ์เหล่านี้ แล้วก็สามารถยื่นคำร้องขอใช้มาตรการทางเลือกได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกันหรือเปล่า
อ่า เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อจริง ๆ ครับ คือมีนโยบายแล้วมีเครื่องมือแล้ว แต่การนำไปสู่การปฏิบัติจริง การสร้างความตระหนักรู้หรือ awareness และการทำให้ทุกคนเข้าถึงได้โดยง่าย อาจจะยังเป็นความท้าทายสำคัญ
ใช่ค่ะ การมีนโยบายที่ดีเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การทำให้แน่ใจว่าทุกคนที่ควรจะได้ประโยชน์จากนโยบายนั้น สามารถเข้าถึงสิทธิ์ของตัวเองได้จริง ๆ โดยไม่มีอุปสรรคจากความไม่รู้ หรือการเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือทางกฎหมาย นี่คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้นโยบายดีๆ เหล่านั้นมันบรรลุผลได้จริงในทางปฏิบัติ แล้วก็สร้างความยุติธรรมที่เท่าเทียมกันมากขึ้นในสังคมค่ะ มันเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างนโยบายบนกระดาษ กับความเป็นจริงที่คนต้องเจอในกระบวนการยุติธรรมนะคะ